อะไรครับเนี่ย เอ้ยที่หนึ่งว่ะ <laughs> วินวินวิน วินหม่องหม่อง วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวดาบยกงบไม่เกิน 5,000 บาทนั่นเองนะครับ สามารถเล่นได้แล้วก็อีตายด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอสายถึกแบบกัน special กันอี กันตี ถ้ามันระดับแบบนั้นอ่ะ มันกันอ่ะ มันก็อีไม่ค่อยตายหรอกนะครับ ดาบยกจะเทพแค่ไหนก็อีไม่ค่อยตายนะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอสายถึกแบบถึกจ๋าเลยนะครับ ก็อียากอยู่เหมือนกันนะครับ ในงบ 5,000 บาทเนี่ย ถือว่าเล่นได้ไหม เล่นได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อีขึ้นติด top แน่นอนนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับผม ดาบยกนี้ผมซื้อมาในราคาที่1,600นะครับผม อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ 1,600 บาทนะครับ แล้วก็เซตเดี๋ยวเราจะมาดูทีละอย่างกันนะครับ เลิฟมัม เป็นบวกอ100นะครับอ100 111นะฮะ หมวกนะครับ ผมวันแม่นะครับ ประมาณ 5M นะครับ นี่อ100นะฮะก็ประมาณ 5M ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ หน้าอิม เล่นได้ มีหน้าอิมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นหน้า devil ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอันนี้มันมีบวก7ไง แล้วมันราคาถูกกว่าไง ก็เลยจำเป็นต้องเอานะครับ เพราะว่ามันบวก2อย่าง มี critical damage แล้วก็ critical ธรรมดานะครับ มันบวก2อย่างไง มันก็เลยราคาแบบดีหน่อย บวก7นะครับ ก็อยู่ที่ 3M นะครับผม 3M นะ เสื้ออ100 15M ครับ เสื้อนะฮะ ต่อไปถุงมือครับ นี่เลยก็ประมาณ 9M นะครับผม อันนี้ก็ 9M นะ กางเกงนะครับ กางเกงใส่เป็นอะไรก็ได้นะ จริงๆ เราจะเพิ่มกางเกงก็ได้นะครับ กางเกงช้างอะไรอย่างเงี้ย กางเกงอควาก็ได้นะครับผม หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่กันไว้ยังดีกว่าแก้นะฮะ ใส่ไว้เพื่อให้มันแบบมีสีสันหน่อยนึงนะครับ กางเกงก็น่าจะประมาณ 1.5M นะครับ รองเท้านะฮะ รองเท้าแบบงบประหยัดนะครับ ก็ต้องรองเท้าเซนต้าเลยนะครับผม หรือจะเป็นรองเท้าเฟอร์บี้นี่ราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะฮะ อันนี้ผมเอาแบบติดออเดฟมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะได้ตีทีเดียวตายนะครับผม ลุกมาปุ๊บแล้วก็ E ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 6.5M นะครับผมประมาณนี้ 6.5M ต่อไปเป็นหมวกฮะ หมวกอันนี้บวก 9 นะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 5M นะครับ น่าจะประมาณ 5M ประมาณนี้ หลังโรมันนะครับผมเป็นอร้อยนะ ตอนแรกเนี่ยโรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงที่สุดแล้วนะครับ ตอนช่วงมาแรกๆนะครับ หลังโรมันประมาณ 25M นะครับ ประมาณ 25M นะฮะ เป็นอร้อยนะอแอคแท็กนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ เป็นหลังสเปนหรือว่าหลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลังอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ อิงแลนด์หรืออะไรต่างๆนานานะครับ แหวนก็ต้องเป็นแหวนดาวนะครับ แหวน น่าจะประมาณ 15M นะครับ คิดไว้นะฮะ เพราะว่าอันนี้มันก็อร้อยแล้วไง เนี่ย อันนี้มันอร้อยนะครับ มันอดิฟ14อร้อยนะครับ ก็ประมาณ 15M นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปตีบวกเองนะฮะ ประมาณนี้เลยประมาณ 15M นะครับ แล้วก็บวกกับแก้วขาวด้วยนะ ทั้งหมดนี้ใส่แก้วขาวแก้วเหลืองด้วยนะครับ มันถึงจะได้คีขึ้นมาเพิ่มนะครับ แก้วขาวนะครับ บวก 9 นะครับ ใส่ทั้งหมดกี่ชิ้นวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใส่ทั้งหมด 9 ชิ้นนะครับ แล้วก็บวก 10 ขาวใส่ 2 นะฮะ สีเหลืองนอกนั้นเหลือง 10 นะฮะ เหลือง 10 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ชิ้นนะครับผม ก็ขาวนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ เฉพาะตอนนี้นะ <laughs> เฉพาะตอนนี้นะครับ WHITEYORB แก้วขาวนะครับ เอาบวก 9 กับบวก 10 เท่านั้นนะฮะ บวก 9 อยู่ที่ 200K นะครับ บวก 10 อยู่ที่ 1.7 นะครับผม บวก 10 หรือเป็น 2M ก็ได้นะครับ 2M ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะ ก็ประมาณนี้ เหลือง สีเหลือง เหลือง ORB สีเหลืองจะ เป็นบวก 10 นะครับ หรือเป็นบวก 11 ก็ได้อะจริงๆอะ เนี่ยบวก 11 ราคาต่างกันนิดเดียวเองนะครับ ขึ้นมา 300,000 นะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือใครจะงบประหยัดหน่อยก็บวก 10 ไปเลยนะครับ 1.5 คิมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ เนี่ย 1.5 กับ 1.7 ก็ค่อนข้างที่จะไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาบวก 10 ก็ได้นะครับ ถ้างบประหยัดนะ บวก 10 29,000 นะครับ รวมๆแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เฉพาะของ cash นะฮะของ cash ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 91M นะครับ ก็รวมเป็นเงินแล้ว 3,094 บาทนะครับ 3,094 บาท ส่วนดาบยกเดิมๆนะครับผมเดิมๆเลยนะฮะก็อยู่ที่ 1,600 นะครับผมเดิมๆเลย 1,600 นะฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละนะครับ นอกจากไปทำเวลมาให้ถึงเวล 50 ประมาณนี้ status ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ในงบประมาณที่ไม่เกิน 5,000 บาทนั่นเองนะฮะ รวมเป็นเงินทั้งหมดนะฮะ 4,694 บาทนะครับ งบไม่เกิน 5,000 บาท ได้ดาบยกแบบเฟี้ยวๆเงาะๆเลยนะครับ งบ 5,000 บาทนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทุกห้องนะฮะ ห้องแดงก็ดีลงดันก็ดีนะครับ ได้หมดเลยนะครับสำหรับดาบยกนะฮะ นี่แหละครับ ดาบยกไม่เกิน 5,000 บาท สามารถเล่นได้ทุกห้องฮะ เล่นได้แน่นอนนะครับผมดาบยกแบบไม่บวก ดาบยกแบบเดิมๆนะครับ ที่เหลือเป็นของ cash หนักจะไปทาง cash มากกว่านะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะลองเล่นดูนะครับสลับงบไม่เกิน 5,000 บาทก็เล่นได้ทุกห้อง ฟาร์มได้ทุกฟาร์มนะครับ ยกเว้นดันแบบโหดๆนะฮะทุกวันนี้ดันเกรฟ4ไม่น่าไหวนะครับ ใครก็ตามนะครับ ไม่น่าไหวนะครับ ดันเกรฟ4ถ้าเกิดว่าของไม่เกินหลักหมื่นขึ้นไปไม่น่าไหวนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้ก็คงต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้แหละนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับ